ดูคอนเสิร์ตแล้วเอาอะไรเข้าไปไม่ได้แะก็คอนเสิร์ตจบแล้วนะคะก็มันมากค่ะมันมากนะค่ะโอ้สุดยอดจากคอนเสิร์ตเพราะว่านะคะสวยสวยมากไม่สวยมากไปเลยเนาะสวยมากไม่สวยมากก็ ทนทนดูอะเดี๋ยวาดี้มทำมยุ่งยุ่งดีไหมคับดทำมยุ่งยุ่งเรเียกดเรู้ด สวัสดีค่ะเพื่อนเทุกคนสวัสดีค่ะคอนเสิร์ตจบแล้วนะคะก็ตอนนี้ไม่มีอะไรฮะตอนนี้ก็คือรายการกินเนาะรายการกินนะเพื่อนๆสนุกมากค่ะคอนเสิร์ตสนุกมากค่ะเพราะว่าปีหนึ่งก็อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆคงจะได้ดูแล้วนะเพื่อนๆคงจะเห็นหมดทุกคนแล้วนะคะว่าคอนเสิร์ตที่เขาเฉลิมฉลองกับเทศกาลคริสต์มาสนะคะเทศกาลคริสต์มาสนะคะเขาเฉลิมฉลองก็มันมันทาอะไรที่แบบว่ามันเป็น อะไรทีท่ทำให้ทำให้เรามีความสุขอันเนาะเนาะแล้วก็ได้ฟังเพลงอคอนเสิรต์ตมันๆพี่คิมก็โชว์นำเสนอไปแล้วเนาะ,ะใครดูในไลฟ์ก็ได้ฟังเพลงไปด้วยนะคะคือในเวลาเดียวกันที่พี่คิมดูคอนเสิร์ตนะคะตัวคอนเสิรต์ตก็ไม่ถูกนะคะตัวคอนเสิรต์ตนี่แพงนะคะตัวคอนเสิรต์ตพี่คิมจ่ายประมาณ2 0 0 0 2 0 0 0งพันบาทนะคะตัวคอนเสิรต์ตห,หนึ่งตัวนะคะไม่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 ถูกเลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันคุ้มอ่ะคุ้มเกินกับคุ้ม ถ้าใครส่องดูในในในไลฟ์ของอพี่คิมกับ,บอคอนเสิร์ตนะจัดแบบโอ้โหแบบสุดคุ้มเลยอ,อ่ะนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นรายการกินแล้วนะคะนะคะ เพื่อนๆทุกคนก็พิมพ์ฝากเลยนะว่าความสุขของชีวิตคนเรานะคะเกิดมาชาติหนึ่งต้องใช้ให้คุ้มนะคะเพื่อนๆใช้ให้คุ้มเลยนะคะเกิดมาชาติหนึ่งอย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปคิดอะไรมากนะคะใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะคะเกิดมาเราไม่รู้ว่าวันไหนอะโลกจะแตกสลายนะคะเราไม่รู้เลยนะคะอืมเราเราไม่สามารถรู้ได้เลยเราไม่สามารถอยากจะรู้ได้เลยว่า วันหนึ่ง Neil, อะโลกโลกของเราอะมันจะแตกสลายไปวันไหนแล้วแบบชีวิตเราอยู่ได้นานร้อยปีพันปีไหมอะไรอนี่ใช่ไหมร้อยปีหรือเปล่าอะไรอนี่ใช่ไหมครับนะคะแล้วก็เอ่อ ใช้ชีวิตให้คุ้มาเกิดมาเราเกิดมาชาติหนใช้ชีวิตให้ให้คุ้มดีกว่าคะดีกว่าที่เราปล่อยปล่อยชีวิตของเราแบบว่าเลื่อนลอยไม่มีจุดหมายปลายทางอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็เป็นความสุขนะคะความสุขที่เราทํางานเหนื่อยหนึ่งปีนะคะหนึ่งปีก็จะมีการแบบว่าใช้ชีวิตให้คุ้มภายในเทศกาลคริสต์มาสนะคะเทศกาลคริสต์มาสก็เป็นวันหยุดของชาวต่างชาติครับชาวต่างชาติ ที่นี่ก็จะหยุดกันประมาณนหนึ่งเดือนหนึ่งสองเดือนใช่ไหมะดเดซเมเบอรกับ Jan j a n u a r รใช่ไหมคะจะหยุด2เดือนใช่ไหมคะก็เป็นการที่ว่าคนเราที่ทํางานเหนื่อยมากๆน,นะคะทำงานเหนื่อยเหนื่อย<ๆ><ๆ>มากๆก็<ม>ต้องแบบต้องให้คุ้มอ่ะต้องให้คุ้ม่ากับชีวิตใช่ไหมคะต้องให้คุ้มเพราะว่าอยากบอกเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะเพื่อนเพื่อนเพนทุกคนนะคะก็ ทางานเหน็ดเหนื่อยนะคะทั้งปี365วันนะคะในช่วงคริสต์มาสกับนิวเอเียนสเดือนเท่านั้นนะคะที่จะเป็นเดือนที่สร้างความสุขให้กับเรามากที่สุดน,นะคะล้วก็ฝรั่งบางค่าทําไมเขาถึงไปใช้ชีวิตในบ้านเราแบบว่าอัแบแดดสนุกสนานกินเต็มที่สนุกเต็มที่เมาเต็มที่ดันเต็มที่นะทุกอย่างใช้ชีวิตแบบเต็มที่สุดๆในช่วงคริสต์มาสและนิวเอียร์ใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะพรามันเป็นความสุขที่สุขที่สุดข,ข,ของการ ใช้ชีวิตกดมาชาติหนึ่งนะเกิดมาชาติหนึ่งเพราะว่าการทํางานนี้มันหนักมากนะคะเหมือนพี่กิมบอกนะคะวันนี้อากาศลบ 11- ถึง12องศานะคะทีมวิศวะทีมการก่อสร้างทีมวิศวะทีมการก่อสร้างที่เขาทําการก่อสร้างพื้นฐานที่พี่กิมถ่ายให้ดูฮะาชโนลงหนาปัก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 เลยใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะคือการทํางานที่เหน็ดเหนื่อยสาหัสจากกันนะคะแต่ว่าค่าแรงของวิศวะกรสร้างที่นี่มันคุ้ม เดือนหนึ่งแบบคนหนึ่งได้ประมาณสองแสนนะคะเทียบเงินไทยนะเทียบเงินไทยนะคนหนึ่งได้เงินเดือนประมาณสองแสนนะคะสองแสนสองแสนสามแสนถ้าเป็นแบบหัวหน้างานนะเงินเดือนห้าแสนนะคะหัวหน้างานวิศวกรรก่อสร้างที่นี่นะคะที่ยุโรปที่พี่คิมสแตนไบและยืนอยู่เนี่ยนะคะ เงินเดือนประมาณห้าแสนห้าแสนนะคะแล้วเขาทำงานเหนื่อยเขาแดดทุฟ้าหน้าสู้ลมนะคะทั้งสโศนหนาวอากาศหนาวจัดลบสิบยี่สิอบองศาการทำงานนะเจาะอุโมงค์ห้องใต้ดินเจา,อาะอุะโมงค์ใต้ดินขุดเจาะทุกอย่างน,นะคะเขาใช้แรงงานที่หนักมากนะคะแล้วก็เขาเสี่ยงเป็นเสี่ยงจากรกชีวิตและครอบครัวของเขานะคะเงินเดือนเขาถ้าเป็นหัวหน้างานไม่ต่ำกว่าห้าแสน ห้าแสนบาทต่อเดือนอที่นี่นะคะที่ที่ประเทศนอร์เวย์นะที่ที่นี่นะ สวีเดนนอร์เวย์เนี่ยนะสำหรับระดับเอนจิเนียริงนะคะวิศวะเอนจิเนียริงทั่วไปก็ประมาณแสนกว่าแสนกว่านะคะแล้วแสนห้าเงี้ยเขาบอกเขาไปใช้ชีวิตที่บ้านเราอ่ะทุกคนก็เห็นว่าโอ้โหเขาใช้ชีวิตแบบว่าเอาเงินแบบอืมทุ่มแบบเอาเงินแบบปล่อยรูบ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 ูู่บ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 ูาูบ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 จบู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 คะแต่การใช้เงินของเูบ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 าททุก สนต่างหเลยนะคะอยากบอกเพื่อนๆทุกคนเลยว่าเวลาทํางานเขาทํากันแบบเหน็ดเหนื่อยเขาทํากันแบบจรงิจรงจังเขาทาแบบว่าใช้ชีวิตแบบทํางานแบบเต็มที่นะคะแต่เวลาเที่ยวเวลาใช้เงินในช่วงคริสต์มาสรือนิวยยร์เนี่ยนะคะเขาจะใช้เงินแบบคนเปิดชีวิตของเขาค่ะคนเราเกิดมาชาติใดชาติหนึ่งชีวิตเกิดมาครั้งเดียวค่ะคนเราเกิดมาครั้งเดียวค่ะ One ไ i ท์ o อ live i นะคะจะต้องใช้ชีวิตให้แบบ One ไ i ท์ o อ live i you know you hard work when you do everything hard work 365 days and you have holidays about uh, Christmas and New Year for two months right uh, uh, December and January นะคะ December กับ January เป็นเทศกาลหยุดนะคะเป็นเทศกาลหยุดพักผ่อนสำหรับพวกที่ทำงานหนักแล้วนะคะแล้วประมาณ15นะคะ15 December นะคะ ประมาณวันที่วันที่สิบอะ ประมาณวันที่1 0 10เดซ ember นะคะ10เดซ ember ขึ้นไปแล้วนะคะเขาก็จะหยุดนะคะเขาก็จะหยุดคือใช้ชีวิตแบบว่าทุกคนจะหยุดทํางานนะคะไม่ว่างานหนักงานเบางานแบบสายกำลังสายกำเบาเน่วันที่10เดซ ember ถึงเขาจะเริ่มหยุดงานไปถึงเดซิมรี่ถึงประมาณ20 Jan บเรี่เลยค่ะก็เป็นเวลา2เดือน2เดือนนะสเดือนเพิ่มเิมสอเดือน h o l ์ทเดย์เวสเทิรนสเดือนนะคะเขาก็ สำหรับเพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะก็คงมองเห็นนะคะว่าพี่คิดก็ได้นำเสนอไปแล้วนะคะในไลฟ์สดเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับอคอนเสิร์ตข้างในแบบว่าคอนเสิร์ตน้องๆก็สามารถดูได้คือว่าคอนเสิร์ต น้องๆที่ไม่เคยเห็นคอนเสิร์ตทางยุโรปไว้เนี่ยวงวงนี้ดังมากค่ะเป็นวงที่ดังที่สุดนะคะ DDE เป็นวงแบรนด์ที่ดังที่สุดร็อกแบรนด์ที่ดังที่สุดในประเทศนอร์เวย์นะคะ DDE นะคะอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งของประเทศนอร์เวย์นะคะคือวง DDE นะคะแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตสำหรับฉลองเทศกาลคริสต์มาสที่นี่นะคะเขาให้แบบมิวสิกเต็มที่เลยการแสดงเต็มที่เลย มันมันไม่ใช่ว่าเทียบกับเงินที่เราจ่ายไปแค่สองพันกว่าบาทเนี่ยแต่ว่าการแสดงของเขาเนี่ยมันแทบจะน้ําตาไหลออกมาตามเลยนะว่าเ<อ>ขาแสดงแบบเขาแสดงด,ด้วยใจเขาเขาร้องเพลงหรือว่าการแสดงคอนเสิรต์ตการแสดงดราม่าทุกอย่างนะคะเขาแสดงด้วยใจอ,อ่ะมันเหมือนกับว่ามันน้ำตาจะไหลาตามเขาไปเลยนะคะเพราะว่าอูซาบซึ้งนะก็ซึ้งในการร้องเพลงของเขาในการมิวสิคการ t ทคนิคเชนเ t e c h n ทคนิคเชนเด i o n เกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับคอ n t r o l เกี่ยวกับไฟแสงสีเสียงนะคะพอดีพี่คิมโชคดีนะคะว่านั่ง ได้น,นัง่งอยู่ด้านหลังเทคนิคเชนคอนโทรลนะคะเทคนิคเชนมิวสิกคอนโทรลนะคะนั่งอยู่ข้างหลังก็มันมีทั้งแสงสีเสียงนะคะในการปรับในการคอนโทรลเราก็สามารถดูได้ว่าอู <c oughs> เขาทำงานแบบว่าคอนเสิร์ตไม่ใช่คอนเสิร์ตเล็กๆเป็นคอนเสิร์ตโอเปร่าฮอรนะคะโอเปร่าโอเปร่าฮูสฮอรเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่ไม่ใช่คอนเสิรต์ตที่เล็กนะคะแต่ว่ามันมันคุ้มจริงๆมันคุ้มเกินกับคุ้มนะ,ะ <c oughs> พอดูคอนเสิรต์ตแบบว่าแบรนด์ DDE <c oughs> นะคะเขา เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนนะคะแล้วก็ลูกชายเขามาเล่นเป็นมือกีตานะคะรู้สึกว่าลูกวงของเขาเสียชีวิตไปหนึ่งคนแล้วนะคะแล้วลูกชายของเขาก็มาเล่นแทนเป็นมือกีตราเป็นเป็นมือเป็นมือเบสนะมือเบสเอ่อมือเบส มือเบสด้วมิก oh, ีตาวะนะเขาคุณพ่อเขาเสียชีวิตไปนะคะก็อยู่ในวงแบรนด์นี้ฮะ D D E เนี่ยก็เป็นวงแบรนด์นี้นะคะเพราะว่าพี่คิมก็แบบโอ้โหก็ดูแล้วแบบมันแบบว่ามันมันแบบมันไม่ใช่ว่าดูด้วยความสนุกความเพลิดเพลินความอะไรอย่างเดียวนะมันแบบว่ามันมันมันซาบซึ้งในในในมิวสิคของเขาในการแสดงในคําพูดในคอนเสิร์ตของเขาทุกอย่างนะคะเขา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 เล่นเขาเขาเล่นคอน อคอน,นเสิร์ตที่ออกมาจากใจนะคะออกมาจากใจออกมาจากใจเขาเขาเขาไม่ได้เล่นคอนเสิเร์ตแบบเขาไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตแบบแบบทั่วไปที่แบบว่าขายตัวขายตัว <Okay. S 1> คอนเสิเร์ตแล้วแบบคุณเข้ามาคุณก็สนุกสนานคุณได้ฟังมิวสิกน,นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่แบบนั้น,นมันเป็นคอนเสิเร์ตท,ที่เขาเล่นจากใจเลยเพราะว่าเป็นเขาก็เป็นคนชาวพื้นเมืองเป็นคนชาวชนบทนะคะแล้วเขาก็รักเด็กด้วยอะไรเงี้ยโอ้โหแบบถ้าเพื่อนๆนทุกคนนะที่ติดตามนะที่ต <ๆ S 2> <ล>ิดตาม ในไลฟ์วิดีโอเกี่ยวกับข้างในคอนเสิร์ตที่พี่คิมทำคอน,นเสิร์ตนะเพื่อนๆติดตามนะก็จะได้เห็นว่าโอ้ยมันแบบนะถึงภาพจะไม่ชัดไม่เป็นไรเพราะพี่คิมอยู่ไกลฮะอยู่ไกลจากเวทีคอนเสิร์ตนะคะเรานั่งอยู่ไกลจากเวทีคอนเสิร์ตแล้วคนนึงจะต้องเว้นระยะห่างนะอยู่ติดกันก็ไม่ได้ไวรัสโควิดนะคะ ก็อยากบอกเพื่อนเพื่อนทุกคนเลยค็ให้มานะคะให้มาใช้ชีวิตชีวิตคนเราเกิดมาชาติหนึ่งวันไลฟ์ฟรีเวิรดนะคะก็ใช้ให้คุ้มใช้ให้คุ้มนะคะใ้คุ้มเพื่อน คนเราเกิดมาชีวิตหนึ่งชีวิตเดียวนะคะไม่มีใครเปิดแบบแมวเก้าชีวิตนะคะก็สาหรับพี่คิมพี่คิมใช้ชีวิตแบบคุ้มเลยค่ะคุ้มเกินกับคุ้มเลยค่ะมีจุดไหนสนุกสนานมีจุดไหนเฮฮามีจุดไหนละฮาปังสนุกไหนไปนั่นนะคะเพราะว่ากินไหนกินนั่นอิ่มไหนอิ่มนั่นนอนไหนนอนนั่นนะลุยไหนก็ลุยนั่นสำหรับชีวิตพี่คิมนะคะทุกคนคงเห็นนะคะขับรถลุยโนอนะคะ40ไมล์50ไมล์ก็เท่ากับ4 0 0 500กิโลเมตรขับรถลุยโนอลุยุนะ นะคะลุยหิมะลุยสโนว์ค่ะงานลุยก็ลุยค่ะงานเวลาทํางานก็ทํางานเวลาลุยก็ลุยขับรถลุยด้วยนะคะแล้วก็เราขับรถบนพักพื้นสโนแลเราต้องผัดกันขับนะคะมือไม่เจ๋งมือไม่ปังขับไม่ได้นะคะถนนลื่นนะคะถนนลื่นนะคะลื่นมากนะคะเพราะว่าสโนนี่มันเป็นน้ําแข็งแล้วั็ไม่ได้ขับได้ง่ายๆนะคะแล้วพี่เก็บใช้ชีวิตคุ้มเลยค่ะคือลุยก็ลุยค่ะงานก็ทำลุยก็ลุยงานก็ทําเที่ยวก็เที่ยวกินก็กินค่ะดิ้งก็ดิ้ง ดั้งก็รั้งรัก็รั้งเนี่ยังก็ไม่ได้ดั้งนยไม่รู้จะไปดังตรงไหนนะคะเพราะว่าส่วนมากจะหปแค่ดื่มดื่มกินนะคะแล้วก็สนุกสนานนะคะเข้าสมาคมกับเขาทุกอย่างนะคะเพราะว่าการที่คนเราปิดเนื้อปิดตัวแบบไม่เข้าสังคมไม่ออกสังคมไม่มีสังคมอะไรเลยนะคะคุณไม่สามารถทํากิจการอะไรได้เลยนะคะเพราะการทําธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทุกอย่างนะคะคุณจะต้องออกลุยนะคะจะต้องออกลุยนะคะหนึ่งทำอยู่ในออนไลน์ค่ะคุณทำอยู่ในบ้าน คุณนั่งคอมพิวเตอร์ติ้งจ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 ิ้งทำอยู่ในบ้านโอเคแต่ถามว่าคุณจะได้ลูกค้าไหมแต่ถามว่าคุณจะได้โปรเจกต์ไหมคุณไม่ได้โปรเจกต์แน่นอนค่ะถ้าคุณไม่ออกลุยนะคะไม่ออกลุยคือ ไปติดต่อนะคะออกลุยติดต่อห้างอพวกเจ้าของโครงการกิจการทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันนะเกี่ยวกับน้ำมันว่าโครงการอุปกรณ์ทุกอย่างเกี่ยวกับแมชชีนิกอุปกรณ์ mechanic, หรือโครงงานวัสดุก่อสร้างทุกอย่างนะคะจะต้องออกไปติดต่องานเขาออกไปลุยออกไปคุยกับเขานะคะงานการทําธุรกิจอสังหาหร,รือมทรับนะ,ะไม่ใช่งานออนไลน์ตลอดเวลาให้ใครๆบอกว่าเอออาชีพพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ คุณสามารถสร้างเม็ดเงินได้เป็นร้อยล้านพันล้าน ใช่ค่ะอาชีพออนไลน์นะคะคุณสามารถสร้างรายเงินได้เป็นร้อยล้านพันล้านจริงนะคะแต่ถ้าคุณมาทําธุรกิจอสังหาริมทรัพย์การซื้อการซื้อการขายนะคะซื้อขายซื้อขายที่ดินใช่ไหมคะซื้อขายบ้านและที่ดินทรัพย์สินทุกอย่างนะคะแล้วก็การให้เช่านะคะไม่ว่าจะเป็นการให้เช่าหรือการซื้อขายบ้านและที่ดินทรัพย์สินทุกอย่างนะคะคุณจะต้องออกลุยนะออกลุยหาลูกค้าหรือว่าต้องแนะ นำให้ลูกคา้าได้เห็นผลงานอย่างพี่คิมเนี่ยพี่คิมเป็นฝ่ายการตลาดผู้บริหารการตลาดในภาคยุโรปนะเรียกว่าสังหารมิมทรัพย์การจะขยายงานตลาดนะครับพี่คิมเป็นตัวขยายงานตลาดเกี่ยวกับการบริหารงานนะคะการบริหารงานในการการซื้อการขายแต่การตลาดทุกอ,นะอ,อย่างนะคอนโทรลทุกอย่างนะคะที่ในเขตยุโรปนะคะ38ประเทศพี่คิมเป็นเป็นคนที่ ทำงานอยู่ในเขตนี้คนเดียวนะคะแล้วมีน้องที่อเมริกาฝั่งอเมริกานะคะแล้วก็มีน้องฝั่งที่ออสเตรเลียแล้วก็มีทีมเวิร์กสายทีมสายทีมงานสายทีมงานเวิร์กที่ไทยนะคะก็คือทํางานก็ <c oughs> ทํางานร่วมกันนะคะทางานร่วมกัน พอทำงานร่วมกันนะคะถามว่าธุรกิจอสหาริมรัชั์เราจะทําคนเดียวไม่ได้นะคะเราจะต้องมีทีมเวิร์กจะต้องมีโคออเปอเรชันกับสายงานนะคะสำหรับพี่คิมได้รับความรู้มากมายนะคะได้ความรู้ได้ความรู้มากมายเลยคะสำหรับพี่คิมตัวพี่คิมเองนะคะหนึ่งได้ความรู้เกี่ยวกับการก่อสร้างพื้นฐานการก่อสร้างนะคะที่อาจารย์พาไปนะคะอาจารย์พาไปอาจารย์นําพาเราไปให้เรารู้เราเห็นนะคะว่าการทํางานเป็นแบบ อะไรลงพื้นฐานการก่อสร้างแบบไหนนะคะเหล็กถิ่นอิฐปูนทรายการหล่อเสาเข็มการเทคานการเจาะห้องใต้ดินนะคะการเจาะอุโมงทำห้องใต้ดินการเดินทอดทุกอย่างนะเดินทอดทุกอย่างทำห้องใต้ดินทุกอย่างนะน้องจะต้องแบบจะต้องรู้ให้ชัดเจนนะคะเพราะว่าเราทําชุดกิจลับเหมาก่อสร้างใช่ไหมคะอย่างพี่คิมเป็นตัวโปรเจกต์ที่รับเหมาก่อสร้างอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่ว่าน้องๆจะสร้างบ้านนะคะ ออไม่ว่าน้องๆ aky, จะติดต่อเรื่องเกี่ยวกับสวัสด okay ีค่ะน้องๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องสเตฟานี่สวัสดีค่ะน้องสาวิตรีนะคะน้องสาวิตรีและน้องสเตฟานี่นะคะสวัสดีค่ะตอนนี้ก็ตั้งกล้องไม่ไกลจากหน้าประมาณแค่หนึ่งสองหนึ่งสองจากหน้าเพราะว่าตอนนี้ก็มีคอนเสิร์ตรอบที่สามนะคะรอบคอนเสิร์ตรอบที่สองก็ประมาณสามทุ่มแต่ว่าพี่กิมก็ดูเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ตอนนี้ก็ไม่ก็หิวแล้วคืออาการหิวอลวค่ะนะคะอาการ หาอาหารใส่ปากแล้วหลังดูคอนเสิร์ตเสร็จนะคะคนเยอะค่ะคนเยอะมากเลยค่ะคนเยอะนะคะสองรอบนะคะสองรอบรอบหนึ่งก็ประมาณห้าร้อยคนนะคะรอบหนึ่งก็ประมาณห้าร้อยคนนะคะสองรอบก็ประมาณพันกว่าคนนะคะก็ขายตั๋วได้นะมีทั้งคนแก่มีตั้งแต่วัยรุ่นมีตั้งแต่วัยรุ่นวัยฟันยังไม่งอกยังฟันร่วงมันมีหมดเลย อาการกินหิวหิวอาการกินเริ่มกินแล้วต้องกินเรื่องใหญ่ต้องตายเรื่องเล็กเออพี่กิมนะต้องกินเรื่องใหญ่ต้องตายเรื่องเล็กคนเยอะนะคะคนเยอะคนเยอะมากค่ะดูดูตรงช่องประตูเลยคิวยาวเลยช่องประตูคิวยาวเลย คิวยาวมันก็มีทั้งคนแก่มีทั้งวัยรุ่นมีทั้งนะก็มีทุกรุ่นก็มีทุกรุ่นทุกวัยอะนะคะที่เข้ามาเข้ามาดูในคอนเสิร์ตเนี้คิวยาวใช่ไหมก็เยอะเหมือนกันนะครับก็เอาแค่แบบสองกล้องผ่านๆผ่านๆผ่านๆแล้วก็จะไม่สุมอะไรมากมายตอนนี้เป็นรายการกินรายการหิวอะไรกันกินอ เบคอนเบบมันเป็นแบบว่าเนาะมันมันหลั่งมันหลังจะทำเป็นแบบเหมือนลายแบบลายเบคอนมันหลังเออไม่อยากกินเค้ก ไม่อยากกินเค้กกินขนมปังกินอะไรพวกนี้ก็กินกินอะไรที่แบบว่ามันไม่ทำให้เราเป็นเอลิจิกอะนะเพื่อนเพื่อนก็นะคะเขาก็เมาท์มอยนะตามสาวฝรั่งน้องฝรั่งก็ชอบเมาท์มอยนะคะการเมาท์มอยของฝรั่งก็เมาท์มอยเขาไปเราก็เมาท์มอยเราทางหน้าจอนะคก็อยากบอกเพื่อนๆนทุกคนเลยนะคะว่าให้มาเอ่อ ถ้าเพืเ่อนๆอยากซื้อบ้านนะให้ของขวัญตัวเองอ่ะนะคือให้ของขวัญชีวิตของตัวเองอน่ะ ให้ของขวัญชีวิตกับตัวเองนะคะเพื่อนๆนะคะก็มาจัดซื้อนะคะคือซื้อบ้านกันบ้างนะคะซื้อบ้านรม่ว่าเราทํางานก็แค่สามร้อยหกชั่ววันแะ่ทำงานแบบฝรั่งนะฮะน้องๆที่คนนุกน้องทุกคนเลยนะที่มาอยู่ต่างประเทศนะไม่ว่าอยู่ในยุโรป38ประเทศเรื่อยอยู่อเมริกาอยู่ออสเตรเลียอยู่นิวซีแลนด์อยู่ที่ไหนน่าทั่วโลกทั่วจักรวาลนะคะเราทํางานกันแดดสูฟ้าหน้าสูหลบหน้าสูดมหน้าสูดิน นะคะไม่ว่างานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็ช่างนะคะพวกเราพวกเราอยากได้เงินกันใช่ไหมคะแล้วก็อยากบอกเพื่อนๆทุกคนเลยว่าให้รางวัลชีวิตนะคะให้รางวัลชีวิตกันนะเพื่อนๆนะคะอย่าลืมนะคะให้รางวัลชีวิตกับตัวเองด้วยนะคะก็คือซื้อบ้านนะคะซื้อบ้านซื้อที่ดินนะคะซื้อบ้านสร้างบ้านซื้อที่ดินก็ให้รางวัลชีวิตกับตัวเองนะคะในการที่เราเหน็ดเหนื่อยนะคะมาใช้ชีวิตในต่างแดนกันทุกๆุกคนมาทํางานด้วยความเหน็ดเหนื่อยกันทุกๆคนนะคะ อาจจะมีประมาณ5%เท่านั้นนะคะที่ว่าผู้หญิงเราที่โชคดีได้ผัวเป็นเศรษฐีแล้วไม่ต้องทําอะไรนะคะคือเป็นแม่บ้านอย่างเดียวนะคะทำอาหารให้สามีทานยอยู่บ้านอย่างเดียวนะคะแล้วเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะทำงานกันงอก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 แด่สู้ฟ้าหนะ้าสู้ลมนะคะทุกอย่างนะคะทอระหดอดทนกันทุกคนนะคะ ยกมือให้เลยค่ะสาวไทยที่มาอยู่สาวไทยที่มาอยู่ในยุโรปที่ใช้ชีวิตในยุโรปนะคะไม่ใช่ว่าสุขสบายกันหมดไม่ใช่ว่าสุขส,ขสบายกันหมดทุกๆกคนนะคะ สบายคะ่ะสบายเวลารับเงินนะคะแต่เวลาทำงานงงนี่แบบกูดเมื่อไหร่มันจะถึงสามสิบวันนัดดีวะเมื่อไหร่เริ่มถึงวันรับเงินเดือนที่ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดวะวันนี้เราจะได้ไปรับเงินเดือนนะคะเออคือทุกทุกคนก็แบบว่าโอ๊ยเวลาทํางานนี่คุยกูไม่ยยอยากลุกเลยว่าอ,อะไรเงรี้ยโซนหนาเบิกเลยอะลบแต่ลบสิบองศาลบห้บา,า, 10, 10าองศาสิบองศาสิบห้าองศากูไม่อยากลุกอยากเตียงเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ก็ต้องจำใจต้องลุกไปแล้วขับรถไปทํางานนะคะเพราว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ หลบแล้วง็ขับรถไปทํางานแล้วจะมานั่งนั่งนอนนอนอเสยๆคือไม่ได้เลยนะคะถ้าว่าสามีไม่เลี้ยงนะคะแต่สําหรับพี่เคิมพี่คิมทางานนะแดดจ้าหน้าทุลมนะคะคือทํางานอยู่ในบ้านก็ทําเป็นแม่บ้านก็ทํานะคะเป็นแม่บ้านก็ทํานะคะทํางานนอกบ้านก็ทํานะคะทํางานออกสายงานก็ทํานะคะทํางานจากในระบบอยู่ในบ้านออนไลน์ก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมคะคือทําทั้งแบบเอาไลน์ออฟไลน์ไดเกไลน์นะคะทำ ออนไลน์ออฟไลน์นะออนไลน์ออฟไลน์ออฟไลน์ได้หลายไลน์ทำสี่จัง,จงหวะสี่จ๊อบเลย,เลยฮะนะเออยากให้กำลังใจน,น้องๆทุก <c oughs> คนเลยนะคะ ทางบ้านเราน้วะบ้านเรามันสบายฮะอากาศมันร anyway, ้อนมันไม่ไม่หนาวไม่มีชันโงไม่มีเฮมะไม่มีความหนาวเย็นอะไรใช่ไหมคะมันมีแต่ความร้อนความอบอุ่นแต่ตัวไปสบายจึ๊บๆๆไฮเทเลอร์เต้นเต้นเทเลอร์เต้นคำเหมิงเต้นมันสบายทุกอย่างฮะจะ just finish concert you know นะจ t I want to see the concert Uh, that's taking out, you know, a little bit hungry. Now time to eat, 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 eat. <laughs> Time to eat, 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 you know. <laughs> we went to see concert, you know, super exciting and amazing, fantastic, and you know, what, uh, uh this band is the uh, DDE is super favorite, super favorites in uh, in Norway, right? <laughs> Rock band music, but uh they're singing about the Christmas song, Christmas song, and that's it. Yeah. and then board amazing board and fantastic board at, board at, board at, board at yeah for concert you know be. they have some like operas and then uh, Me that's it yeah I feel I feel good I feel I feel good I feel good I feel I feel good I feel good yeah see that. อ,อยากบอกน้องๆทุกคนเลยนะก็ให้มา,า,าใช้ชีวิตให้เต็มที่ <ไป S 1> <อ>คือน้องๆทุกคนที่มาทำงานที่ต่างแดนไม่ว่าจะอยู่ยุโรปอเมริกาออสเตรเลียนิวซีแลนด์จะอยู่ที่ไหนก็สร้างนะคะแต่มาใช้ชีวิตที่แบบเหน็ดเหนื่อยทำงานกันแบบสาหสัสสาคัญกว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสังเนาะส่งไปให้คุณพ่อคุณแม่เนาะอ่าให้รางวัลชีวิตนะคะเพื่อนๆให้รางวัลชีวิตกับตัวเองนั่นก็คือหนึ่งซื้อบ้านสร้างบ้านนะคะซื้อที่ดินนะคะเก็บไว้นะคะซื้อที่ดินเก็บไว้นะคะ ที่ดินเก็บไว้สร้างบ้านแล้วก็สร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะหรือบ้านเก่าพังบ้านเก่าสร้างบ้านใหม่นะคะพี่คิ้นทาให้ได้นะคะนะคะใครจะรื้อบ้านเก่าพังบ้านเก่าสร้างบ้านใหม่นะคะพี่คิ้นทาให้ได้นะคะไม่ต้องกลัวนะคะนะคะติดต่อเข้ามาเลยนะคะเพราะว่าเราได้ราคากันเองสามารถเรกยนได้ราคากันเองทุกอย่างนะคะแล้วตอนนี้ก็บ้านสําเร็จรูปในโครงการก็มีนะคะคือบ้านสําเร็จรูปในโครงการก็มีบ้านเดียวชั้นเดียวบ้านสองชั้นนะคะส่วนมากจะเป็นบ้านเดียวชั้นเดียวนะคะอยู่ที่ ระยองนะคะบ้านฉางนะคะที่ระยองนะคะมาตรพุทธนะคะแล้วก็ที่พัทยานะคะที่พัทยาแล้วก็ที่ชะอําชะอําหัวหินเพชรบุรีนะคะประจวบนะคะมีทั้งที่ดินมีทั้งมีทั้งที่ดินมีทั้งบ้านนะคะให้รางวัลชีวิตกับตัวเองกันนะเพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะทางานเหน็ดเหนื่อยได้าคตางแดนนะคะอยากบอกน้องๆทุกคนเลยนะคะว่าให้รางวัลชีวิตกับตัวเองนะคะอย่าไป อย่าไปคิดว่าอุ้ยเราหาเงินงอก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 ะหาเงินมากๆเนี่ยหาเงินไปแล้วถ้าเราตายตายวันนี้พรุ่งนี้เราไม่มีใครรู้เลยไม่มีใครสามารถรู้อย่างรู้ได้เลยว่าเราจะตายวันไหน,ว,น,ไหนวันไหนชั่วโมงไหนนะคะใช้ชีวิตให้คุ้มนะคะให้รางวัลชีวิตกับตัวเองนะคะเพื่อนก็คือเราสร้างเม็ดเงินเราทํางานด้วยความเหน็ดเหนื่อย<ๆ>ใช่ไหมคะเราต้องใช้เงินให้คุ้มแล้วก็ให้ความสุขกับตัวเองเราบ้างนะคะให้ความสุขกับตัวเองบ้างนะคะอย่าทํางานจนลืมให้ความสุขกับตัวเองนะคะ แล้วก็ให้รางวัลชีวิตกับตัวเองด้วยนะคะก็คือหนึ่งซื้อที่ดินเก็บไว้นะคะ ซื้อที่ดินเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติของตัวเองสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วสร้างบ้านให้กับตัวเองซื้อบ้านให้กับตัวเองนะคะเป็นสินทรัพย์สาหรับตัวเองที่สร้างเม็ดเงินในภาคภาคียุโรปอเมริกาที่เราทํางานเหนื่อยกันนะคะอยากให้กําลังใจน้องๆทุกคนเลยนะคะแล้วก็น้องๆทุกคนถ้าใครสนใจนะคะอยากให้พี่คิมนะคะรื้อบ้านเก่าสร้างบ้านใหม่ให้นะคะรื้อบ้านเก่าสร้างบ้านใหม่รีโนเวทนะคะรีโนเวลลิ่งนะคะรีโนเวทเฮ o าส์นะคะโอเคนะไม่มีอะไรไม่มีปัญหานะคะติดต่อเข้ามานะพี่คิมเป็นคนง่งย ใช่เป็นคนติดดินมนุษย์ติดดินนะคุยง่ายคุยง่ายนะคะคุยง่ายที่สุดเลยแล้วก็ราคาก็กันเองนะคะเปิดราคากันเองนะฮะไม่ว่าจะซื้อบ้านนะคะไม่ว่าจะซื้อบ้านหรือที่ดินนะคะนะคะไม่ว่าจะซื้อไม่ว่าจะซื้อบ้านหรือที่ดินทุกอย่างนะคะติดต่อเข้ามาที้ระบบประสังหาริมทรัพั์นะคะการทํางานของพี่คิมเป็นการทํางานที่ง่ายๆไม่มีไม่มีอะไรยุ่งยากไม่มี ข้อกําหนดอะไรแบบโอ้ยนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นข้อกําหนดอะไรวุ่นายไก่กองนะคะไม่ไม่มีแบบนั้นนะคะการทํางานของพี่คิมคือการทํางานง่ายๆแล้วก็เราก็ซื้อขายกันแบบง่ายๆตรงไปตรงมานะคะตรงไปตรงมาเราซื้อขายกันแบบระบบตรงไปตรงมาเลยนะคะเซล์แอน์บยบแอนเซลล์นะคะเราไม่มีแบบโอ้ต้องรอนู่นนู่นนี่นั่นซื้อตรงขายตรงรับโฉนดทันทีซื้อตรงขายตรงรับโฉนดทันทีนะคะและสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะที่ต้องการจะมาให้บริษัทพิ่คิ้มนะคะ KB Con KB Real Estate KB Construction แล้วก็เราทำเกี่ยวกับ Direct Sale Marketing อะไรพวกนี้นะคะเพื่อนๆพืลูกคนต้องการให้บริษัทพิ่คิมทำการโฆษณาหรือทำการประกาศขายนะคะบ้านและที่ดินทรัพย์สินทุกอย่างเลยนะคะให้ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาเลยนะคะเพราะว่าก็ ไม่มีไม่มีอัตราอะไรแพงมากมายนะคะไม่มีอัตราอะไรแพงมากมายนะคะก็ให้ทักกันเข้ามาเลยคะ่ะไม่ว่าจะซื้อขายบ้านที่ดินนะคะฝากซื้อฝากขายฝากซื้อฝากขายที่ดินบ้านและที่ดินและทรัพย์สินนะคะหรือธุรกิจทุกอย่างไม่ว่าโกดังสินค้าโรงงานอุตสาหกรรมทุกอย่างนะคะที่น้องๆไม่สามารถ,ถ,ถที่จะหมุนเงินทางธุรกิจไปไม่ไหวแล้วเนี่ยนะคะหรือเกี่ยวกับพวกโลจิสติกนะคะเกี่ยวกับพวกโลจิสติกเกี่ยวกับการ ขนส่งทุกอย่างนะคะระบบโกดังเก็บสินค้าโรงงานสวัรรินะคะเ oh, <okay. S 1> พื่อนเพื่อนทุกคนที่มีปัญหานะคะทักเข้ามานะคะทักเข้ามา oh, <okay. S 1> นะคะเรามีระบบเออรีไฟแนนซ์เรามีระบบรีไฟแนนซ์นะคะรีไฟแนนซ์คือระบบเอ่อเปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบบเอ่อยกการเงินเปลี่ยนระบบการเงินได้นะคะ oh, <okay. S 1> จากเอ่อนักลงทุน oh, <okay. S 1> ชาวยุโรปนะคะ นักลงทุนที่พี่เข้มเข้าไปประชุมนะคะสามสี่ครั้งในภาคียุโรปนะคะก็คงจะทราบแล้วนะคะประชุมเสร็จเรียบร้อยเป็นครั้งที่4เมื่อตอนสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะอาทิตย์ที่แล้วคือประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วคือครั้งที่4นะคะสมนาการประชุมเกี่ยวกับนักลงทุนนะซีอนะคะการนักลงทุนเกี่ยวกับทาธุรกิจทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายบ้านที่ดินแล้วว่าการสร้างตึกคอนโดมิเนียมทุกอย่างเลยนะเออค่ะพี่เข้มฝากไว้แค่นี้เนาะเพราะว่าใช้มือถือก็คือใช้มือ ถึงมือถือมือใช้มือเลยค่ะใจมือตั้งกล้องนะคะไม่มีไม่ไม่ได้มีแป้นตั้งกล้องใช้มือนะคะฝ <c oughs> ากบอกน้องๆทุกคนเลยนะคะถ้าใครๆน้องๆสนใจจะฝากซื้อฝากขายบ้าน,นที่ดินและทรัพย์สินนะคะหรือว่าจะซื้อบ้านสนําเร็จรูปหรือจะซื้อที่ดินซื้อบ้านทุกอย่างนะคะอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทนะคะ <c oughs> ก็ให้ติดต่อทักเข้ามาเลยนะ,ะ <c oughs> ทักเข้ามานะคะโอเคเนาะฝากไว้เลยนะคะน้องๆทุกคนนะคะอินบ็อกเข้ามาคุยกันได้นะคะพี่คิมเป็นคนง่ายคนติดดินนะคะรักๆทุกคนค่ะโอเคค่ะ รักกทุกคนค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะพี่คิมคนง่ายคนจินดินทักเข้ามาเลยค่ะทักเข้ามาเลยค่ะไม่ว่าจะฝากซื้อฝากขายทุกอย่างได้บริษัทพี่คิมลงโฆษณาเกี่ยวกับการซื้อขายบ้านหรือที่ดินหรือจะซื้อทรัพย์สินทุกอย่างเกี่ยวกับคอนโดเกี่ยวกับนะเออโลจิสติกกดังเก็บสินค้าทุกอย่างนะคะไม่ว่าโรงงานอุตสาหกรรมทุกอย่างนะะจะเปลี่ยนมือหรือไฟแนนซ์ก็โอเคนะคะทักเข้ามานะคะอินบ็อกเข้ามาเลยค่ะนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ เจกอกันค่ะเจอกันค่ะ